สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาฟินกับซีรีส์รักที่ต้องลุ้นกับความรักที่ยากจะอธิบายได้ จะเป็นอย่างไรเมื่อน้องสาวฝาแฝดจะต้องปลอมตัวมาเป็นพี่สาวที่เป็นถึงดาราดัง แล้วเธอก็ดันมาปิ๊งรักกับผู้ช่วยผู้จัดการสุดหล่อ เรื่องราวความรักวุ่นๆของพวกเขาจะเป็นอย่างไรกันต่อนั้น เรามาลุ้นและเอาใจช่วยกันในซีรีส์เรื่อง ความงามอันน่าเกลียด Beautiful Ugly ถ้าพร้อมกันแล้วก็มารับชมกันได้เลยค่ะ เปิดเรื่องมาที่เฉินโมหนุ่มหล่อหน้าเข้มพระเอกของเรื่อง เขานั้นมีอาชีพเป็นนักข่าวหรือปาปารัสซีที่จะคอยสอดส่องความเคลื่อนไหวของคนดัง ซึ่งตอนนี้พระเอกนั้นก็กำลังขับรถอยู่ ซึ่งเขานั้นก็ขับรถเร็วและหวาดเสียวเอามากๆ ซึ่งทำให้เพื่อนสนิทที่นั่งข้างๆต้องคอยเตือนสติกันตลอดทาง จะว่าไปพระเอกของเราก็ค่อนข้างเป็นคนใจร้อนเอามากๆ แต่แล้วรถก็ได้มาติดไฟแดง พระเอกก็หันไปเห็นรถแท็กซี่ที่ได้มาจอดข้างๆ เขามองเห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่นั่งทาลิปสติกอยู่ในรถ พระเอกมองเธอจนตาค้าง แล้วเขาก็ได้บอกกับเพื่อนสนิทว่าเขาเห็นเหยาเหมิงกุ้ยในแท็กซี่คันนั้น ซึ่งเธอก็คือดาราสาวสวยที่กำลังโด่งดังเป็นกระแสอยู่ในตอนนี้ เพื่อนพระเอกจึงบอกว่าพระเอกนั้นคงตาฝาดไปแล้ว ดาราดังที่ไหนจะนั่งรถแท็กซี่บ้าง นายคงเครียดมากจนเห็นภาพหลอน แล้วพระเอกก็ได้ขับรถออกไปโดยไม่ได้สนใจอะไรมาก แล้วก็ตัดภาพมาที่งานเปิดตัวภาพยนตร์เรื่องใหม่ สงซีนักแสดงหนุ่มสุดหล่อแถมยังเป็นหนุ่มฮอตมากในหมู่สาวๆในตอนนี้ด้วย ในระหว่างที่เขาได้คุยอยู่กับผู้ช่วยผู้จัดการส่วนตัวอยู่นั้นก็ได้มีดาราสาวสวยหลีได้ฉวนถือดอกไม้เข้ามาแสดงความยินดีกับความสำเร็จของเขา เธอจึงได้ถามถึงเหยาเหมิงกุยเพราะเธอนั้นจะมาแสดงความยินดีกับเธอด้วยด้านพระเอกนั้นเขาก็ได้มาทำงานที่งานนี้ ซึ่งนักข่าวและปาปารัสซีทั้งหลายก็ไม่ได้สามารถเข้าไปในงานได้ ทุกคนเลยต้องรอแค่ด้านนอกเท่านั้น พระเอกของเราก็ถือว่าเป็นคนที่มีอุดมการณ์สูงและตั้งใจทำงานมากเลยทีเดียว เขาเป็นคนฉลาดและว่องไว สามารถจับพิรุธและจุดสังเกต จนสามารถถ่ายรูปคนดังเอาไว้ได้ ถึงแม้ว่าเธอนั้นจะแอบนั่งรถบรรทุกสินค้าเข้าทางด้านหลังของงานก็ตามระหว่างที่พระเอกยืนเช็ครูปถ่ายอยู่นั้น ก็ได้มีสาวสวยคนหนึ่งเดินผ่านเข้าไป เธอเดินอย่างมุ่งมั่นสวยสง่าไม่สนใจใครทั้งนั้น พระเอกจึงหันไปเรียกชื่อเธอว่าเหยาเหมิงกุย เมื่อได้ยินเสียงเรียกจากพระเอก เธอจึงรีบวิ่งหนีทันที พระเอกก็ไล่ตามเธอไปติดๆ แต่ก็ไม่สามารถตามเธอเข้าไปในงานได้ เมื่อเดินเข้ามาด้านใน เธอก็ได้ถามกับแฟนคลับว่าข้างหลังเวทีไปทางไหน ทุกคนก็ต่างมองเธอเป็นตาเดียวกัน ถึงในความสวยและความมั่นใจของเธอมากๆ ซึ่งเธอก็คือเสี่ยวมูน้องสาวฝาแฝดของเหยาเหมิงกุยนั่นเอง ซึ่งก็เป็นนางเอกของเรื่องนั่นเองค่ะ เธอจำเป็นต้องปลอมตัวมาเป็นพี่สาว เนื่องจากพี่สาวของเธอนั้นได้ขอร้องให้เธอมาช่วยเหลือแค่เวลาสั้นๆ เพราะเธอมีบางอย่างที่ต้องจัดการและก็หลบหายไปเลย นางเอกก็เลยจำเป็นจะต้องปลอมตัวมาเป็นพี่สาว เข้ามาในห้องทุกคนก็ต่างมองเธอ ต่างคนก็ต่างมองเธอแปลกๆ ด้วยสายตาที่ไม่เป็นมิตรเอาซะเลย ส่วนพระเอกเมื่อตามนางเอกเข้าไปด้านในไม่ได้เขาก็ได้ปลอมตัวเป็นแฟนคลับดาราเพื่อที่จะเข้าไปในงานได้อย่างสะดวกคือทำได้ทุกอย่างเพื่องานจริงๆด้านนางเอกนั้นก็ได้มาที่ห้องพักนักแสดงมาถึงเธอก็รีบรายงานพี่สาวทันทีและก็ยังทำตัวแปลกๆถอนหายใจซะเงือกใหญ่ครั้งแรกที่ต้องมาเล่นละครเวทีเธอจะทำยังไงดีแล้วก็ได้มีคนมาเคาะประตูลีได้ฉวนได้ถือดอกไม้มาให้เธอนางเอกก็ต้องตีบทเป็นพี่สาวทักทายไดฉวนไปแต่ไดฉวนนั้นก็ดูท่าทีเหมือนจะไม่พอใจนางเอกอยู่รีบดึงตัวนางเอกเข้าห้องเพื่อที่จะไปคุยกับนางเอกเธอคิดว่าเป็นความผิดของนางเอกที่ทำให้เธอไม่ได้รับบทแสดงนำพูดเสร็จเธอก็ปาดอกไม้ใส่นางเอกทันทีนางเอกนั้นตกใจมากที่จู่ๆไดฉวนทำแบบนั้นแถมไดฉวนยังต่อว่าเธอและบอกว่านางเอกนั้นหักหลังเธออยากให้เธอตายมากใช่ไหมนางเอกก็ถึงกับทำอะไรไม่ถูกและก็ไม่เข้าใจในสิ่งที่เธอกำลังพูดเลยสักนิดได้แต่พูดขอโทษซึ่งในระหว่างนั้นพระเอกก็ได้มาเจอและแอบถ่ายวิดีโอเก็บไว้ด้วยเมื่อมีคนเดินเข้ามาพระเอกก็รีบหลบไปทันทีส่วนนางเอกนั้นก็บอกกับไดฉวนว่าเธอต้องรีบไปทำงานแล้ววันนี้นางเอกมีการเปิดตัวแสดงละครเวทีซึ่งเธอก็ไม่รู้ทักษะการแสดงมาก่อนเลยขึ้นเวทีไปมันก็ทำให้เธอนั้นตื่นเต้นเมื่อเจอกับผู้ชมเยอะๆและเธอก็ได้แสดงกับสงซีสงซีเขาคอยช่วยเหลือนางเอกให้แสดงได้ตลอดรอดฝั่งเพราะนางเอกนั้นจำบทพูดไม่ได้เลยทุกคนตอนนี้คือลุ้นมากๆว่านางเอกจะทำมันพังไหมแถมเธอก็ยังยืนซับผิดจุดจนคนดูต้องหัวเราะออกมาแต่สงซีก็คอยส่งบทให้กับเธอให้นางเอกแสดงออกมาเป็นธรรมชาติมากที่สุดจากแววตาท่าทางของนางเอกที่เปลี่ยนไปมันทำให้สงซีนั้นสังเกตถึงความผิดปกติบางอย่างแต่แล้วจู่ๆก็ได้มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบนเวทีม่านเวทีได้หล่นลงมาสงซีได้ช่วยนางเอกเอาไว้จนตัวเองได้รับบาดเจ็บนางเอกเลยได้ฉวยโอกาสนี้รีบวิ่งหนีออกจากงานแสดงไปทันทีสงซีนั้นถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่ก็ไม่ได้เป็นอะไรมากแล้วป้าเจ้าของห้องพักก็ได้โทรมาทวงค่าเช่าห้องระหว่างนั้นพระเอกก็ได้เห็นนางเอกวิ่งผ่านไปพอดีเขาจึงรีบวิ่งตามไปนางเอกนั้นก็วิ่งไปเรื่อยๆพระเอกก็ไม่ละความพยายามตามเธอไปจนเธอวิ่งเข้ามาชนเขาเข้าอย่างจังทำให้กล้องของพระเอกนั้นกระเด็นจนตกลงไปในท่อน้ำส่วนนางเอกก็หนีไปได้ซึ่งตอนนั้นก็ได้มีใครบางคนได้แอบดูอยู่ด้วยแล้วพระเอกก็กลับห้องมาด้วยความสิ้นหวังคืองานของเขาได้หายไปหมดแล้วแถมพอกลับมาถึงห้องป้าเจ้าของห้องเช่าก็ช่างใจร้ายเอาของของพระเอกออกมาโยนทิ้งไว้นอกห้องแล้วคือไล่พระเอกออกจากห้องนั่นเองแล้วพระเอกก็ได้มาที่โรงพยาบาลเพื่อมาหาเด็กหญิงคนหนึ่งเธอป่วยและต้องเข้ารับการรักษาตัวแถมครอบครัวของเด็กผู้หญิงก็ไม่มีเงินรักษาด้วยทำให้เขาถึงกับนั่งลงแล้วก็ทำหน้าเศร้า ทางด้านของนางเอกนั้นเมื่อเสร็จภารกิจการปลอมตัวเป็นพี่สาวแล้ว เธอก็ได้มาทำงานเป็นพนักงานส่งอาหาร เธอคือสาวน้อยไร้เดียงสา นี่แหละคือชีวิตจริงๆของเธอ ส่วนได้ชวนนั้นกลับมาบ้านเธอก็เอาแต่เศร้าและนั่งดื่มเหมือนว่าเธอนั้นจะหมดหวังแล้ว และก็ผิดหวังกับชีวิตมากๆ เธอจึงตัดสินใจจบชีวิตของตัวเองโดยที่ใครก็ไม่ทราบถึงสาเหตุที่แท้จริงของการฆ่าตัวตายของเธอ ฝั่งพระเอกตอนนี้ก็ได้เดินลากกระเป๋าแบบไร้จุดมุ่งหมาย นั่งเศร้าอยู่บนสะพาน นางเอกก็เดินผ่านมา แต่ด้วยปิดบังใบหน้าทำให้พระเอกจำเธอไม่ได้ เห็นพระเอกนั่งอยู่ก็คิดว่าพระเอกคงจะเป็นขอทาน จึงหยิบน้ำขึ้นมาดื่มและก็มอบขวดน้ำให้กับพระเอก จนพระเอกต้องบอกว่าเขาแค่มานั่งเฉยๆไม่ใช่ขอทานซะหน่อยแล้วพระเอกก็ได้โทรหาเพื่อนสนิท เขาได้บอกกับพระเอกว่าได้ชวนนั้นกระโดดตึกฆ่าตัวตายแล้ว พระเอกจึงนึกไปถึงเหตุการณ์ที่เขาเจอนางเอกกับได้ชวนคุยกันวันนี้ มันน่าจะเกี่ยวข้องกันหรือเปล่า พระเอกจึงตัดสินใจกลับไปที่ท่อน้ำหากล้องอีกครั้ง แต่ก็ไม่ได้อะไรเลยทำให้เขาต้องมาหาเพื่อนสนิทด้วยสภาพที่ดูไม่ได้เลย แล้วก็ได้สารภาพว่างานและกล้องหายไปหมดแล้ว เพื่อนสนิทก็พยายามควบคุมอาการโกรธแถมเขายังลงโทษพระเอกด้วย ส่วนทางด้านโรงพยาบาลนั้นเหล่าแฟนคลับของสงซีก็มาคอยให้กำลังใจกันอย่างคับคั่ง รวมไปถึงน้องสาวเพื่อนสนิทของพระเอกด้วย พระเอกนั้นก็ได้เล่าเรื่องที่นางเอกทะเลาะกับไดฉวนให้เพื่อนสนิทฟัง แล้วต่างก็คาดเดากันว่าการตายของไดฉวนนั้นมันต้องไม่ธรรมดาแน่ และเขาก็ต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อหาความจริงในครั้งนี้ พระเอกจึงคิดว่าเขาจะแฝงตัวเข้าไปใกล้กับนางเอกโดยมีเพื่อนสนิทคอยช่วย เช้ามานางเอกก็ได้มาส่งอาหารให้กับเหล่าแฟนคลับของหยงซี แต่ก็ไม่มีใครจำเธอได้สักคน และมันก็ทำให้เธอได้รู้ว่าตอนนี้หยงซีนั้นไม่เป็นอะไรและสบายดีแล้ว แล้วจู่ๆพี่สาวก็ได้ส่งข้อความมาบอกว่าผู้จัดการจะมาหาเธอที่ห้องให้รีบกลับไปได้แล้ว นางเอกจึงรีบกลับบ้านไปเปลี่ยนเสื้อผ้าทันที และเธอก็ห้ามทำให้ผู้จัดการจับได้เด็ดขาด ทั้งเสื้อผ้าหน้าผมก็จัดเต็มได้ตามเวลา เธอสวยราวกับนางฟ้า ถอดแบบพี่สาวมาเป๊ะๆ แล้วผู้จัดการก็ได้บอกถึงเรื่องของการเสียชีวิตของไดสวนให้นางเอกรู้ ตอนแรกนางเอกก็แอบตกใจไม่น้อย แต่ก็ต้องเก็บอาการเอาไว้ ทำเฉยๆ ซึ่งผู้จัดการก็ยังบอกอีกว่าตอนนี้ชาวเน็ตก็ต่างพุ่งเป้ามาหานางเอก และต่างก็รุมด่านางเอกกัน ว่าเธอต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ที่เธอนั้นไปแย่งบทละครมาทำให้ไดฉวนนั้นเสียใจมาก จึงต้องคิดสั้นฆ่าตัวตายแบบนี้ แต่นางเอกก็บอกว่าไม่เกี่ยวอะไรกับเธอทั้งนั้น แล้วก็ลุกมาเข้าห้องน้ำทันที รีบกดโทรศัพท์หาพี่สาวด้วยความตกใจ พี่สาวก็บอกให้เธออย่าเพิ่งตกใจ เรื่องนี้ไม่มีอะไรแน่นอนสบายใจได้ และก็ให้ทำงานแทนเธอ แล้วผู้จัดการก็ได้ให้นางเอกดูสัญญาภาพยนตร์เรื่องใหม่ และก็บอกว่านางเอกจะต้องมีผู้ช่วย ซึ่งเขาก็ได้จัดการให้เรียบร้อยแล้ว นางเอกก็บอกว่าเธอนั้นไม่ต้องการผู้ช่วย แต่ด้วยคำพูดของผู้จัดการทำให้นางเอกก็ไม่สามารถปฏิเสธได้ ทางด้านพระเอกนั้นเขาก็ได้แต่งองค์ทรงเครื่องซะจัดเต็มเพื่อมาสมัครเป็นผู้ช่วยของนางเอกและเขาก็เป็นผู้ชายแค่คนเดียวจะรอดหรือจะร่วงมาดูกันแน่นอนว่าพระเอกนั้นเป็นคนฉลาดสามารถพลิกเกมให้ผู้จัดการนั้นหันมาสนใจในตัวเขาด้วยการทำท่าทีเป็นสาวแตกซะงั้น acting จัดเต็มขนาดนี้แต่งานนี้ก็ยังไม่เข้าตาผู้จัดการแล้วนางเอกก็ได้เดินเข้ามาเพื่อเลือกตัวผู้ช่วยเองนางเอกเมื่อเห็นว่าพระเอกนั้นเป็นผู้ชายคงจะทนทำงานกับเธอได้ไม่นานแน่ๆเธอจึงตัดสินใจเลือกพระเอกมาเป็นผู้ช่วยของเธอซะเลยผู้จัดการก็ถึงกับพูดไม่ออกถึงแม้ว่าจะไม่เห็นด้วยก็ตามออกจากห้องมานางเอกก็ถึงกับถอนหายใจแล้วก็บอกว่ากลัวแทบแย่แล้วพระเอกก็ได้มาทำงานเป็นผู้ช่วยนางเอกอย่างเต็มตัวโดยเขาจะต้องทำหน้าที่ดูแลนางเอกอย่างใกล้ชิดทุกอย่างที่เธอต้องการเขาจะต้องทำให้ได้คือมันไม่ง่ายเลยจริงๆแล้วนางเอกก็ได้โทรรายงานพี่สาวว่าได้เลือกผู้ช่วยแล้วถ้าไม่พอใจตอนกลับมาก็ค่อยไล่เขาออกก็แล้วกันนะแล้วพระเอกก็ได้เดินเข้ามาให้นางเอกนั้นช่วยเซ็นหนังสือแล้วก็ภาพถ่ายให้กับแฟนคลับนางเอกก็ทำท่าทีเฉยเมยใส่พระเอกแบบนางร้ายสุดๆพระเอกก็ได้สังเกตทุกการกระทำของนางเอกแต่นางเอกก็ไม่ได้เผยอะไรออกมากลับบ้านมาพระเอกก็บ่นกับเพื่อนสนิทสยกใหญ่บอกว่าดูท่าทางนางเอกเหมือนจะเกลียดเขามากๆการที่เขาได้ทำงานกับเธอนั้นมันเหมือนเป็นความอัปยศมากๆแต่พอเช้าเขาก็มาทำงานด้วยความตั้งใจเหมือนเดิมเรียนรู้งานจากผู้ช่วยคนเก่าจนเข้าใจถึงแม้จะลำบากใจอยู่บ้างแต่เขาก็สามารถทำได้แถมยังปรับแต่งภาพนางเอกแล้วก็บอกว่าตัวประหลาดด้วยเมื่อเห็นว่านางเอกเห็นเขาเขาก็แก้ตัวแทบไม่ทันเมื่อขึ้นรถมานางเอกก็ดูเศร้าๆพระเอกก็เข้าใจผิดว่าคงเพราะเขาแกล้งเธอหรือเปล่าเขาจึงขอโทษนางเอกแต่นางเอกนั้นก็คิดถึงเรื่องไดฉวนต่างหากหรืออาจจะเกี่ยวข้องกับพี่สาวของเธอจริงๆนางเอกจึงได้ถามกับพระเอกว่างานศพของไดฉวนเป็นยังไงบ้างพอจะรู้บ้างไหมพระเอกจึงใช้โอกาสนี้บอกให้นางเอกนั้นไปที่สุสานไหมเป็นเพื่อนกันเมื่อเพื่อนจากไปก็ควรได้เห็นกันและเพื่อนนางเอกนั้นจะได้สบายใจขึ้นด้วยนางเอกก็บอกให้พระเอกนั้นพาเธอไปที่สุสานไดฉวนทันทีแล้วเรื่องราวในตอนที่ 1-2 ก็จบลงแค่นี้นะคะก็มาติดตามรับชมกันต่อในตอนต่อๆไปนะคะรับรองได้ว่าเรื่องนี้สนุกมากๆค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมค่ะ